เอาเราก็ขอกราบสวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะมันก็อยู่ในส่วนของ Just Crazy Game กันอีกครั้งหนึ่งใน map ROBLOX ที่มีชื่อว่า Absolvement นะ หลังจากที่ตัว map นี้เนี่ยน่าจะประมาณสัก 5 เดือน น่าจะ 5 เดือนนะที่มันได้ถูกปิดไป แล้วก็ได้กลับมาเปิดใหม่อีกทีหนึ่งในวันที่ 12 13 นี้นะครับผมก็คือเรื่องง่ายคือมันเปิดมานานแหละแต่ว่าผมเพิ่งมีโอกาสได้เล่น เพราะว่าผมเนี่ยติดไม้ครับ แล้วก็เพิ่งได้มาอัด ซึ่งตัวของ Absolvement นะครับผมสิ่งที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับผมจะเป็น มันน่าจะมีเผ่าเข้ามาใหม่ แล้วก็ระบบแล้วก็เวทมนต์กับอุปกรณ์ใหม่เข้ามา แล้วก็ gameplay ก็น่าจะมีการเปลี่ยนระบบนิดหน่อยนะ อันนี้คือผมเพิ่งมา test ยังไม่ได้ไปถามน้องในดิสเลยว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างก็เลยจะมาอัดเฉยๆว่ามันอัปเดตอะไรเข้ามา แต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าบอสมันก็ยังคงน่าส้นตีนเหมือนเดิมนะ โอเค แต่เท่าที่ผมเห็นและสังเกตได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเนี่ย คือมันมี dummy มาเพิ่มตรงนี้ครับผมเอาไว้ลอง damage นะ เอาไว้ลอง damage ได้ ส่วนตรงในส่วนของ skill ตรงนี้เนี่ย passive ของเราโซเทียนะครับผมเหมือนมันจะเพิ่มในส่วนของไอ้นี่เข้ามานะ ผมจำได้ว่าตอนแรกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ มันน่าจะเปลี่ยนใหม่ ใช่ มันน่าจะเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวน่าจะเปรียบเทียบกับคลิปเมื่ออันเก่า โอเคครับผม แต่โดยส่วนตัวแล้วก็คือเหมือนแอนิเมชันจะเปลี่ยนนะ ตอนเมื่อก่อนแอนิเมชันจะดูแข็งกว่านี้ แต่อันนี้ก็คือแอนิเมชันดูลื่นไหล มีการขยับตัวมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่หัวไหล่จนถึงตัวแขน แล้วก็ตัวโล่เนี่ยรู้สึกเหมือนจะถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วย เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย ตัวโล่นะครับผมมันจะไม่มีไอ้นี่ หรือเรียกง่ายคือมันไม่มีที่แบบคล้องแขน เอาไว้ยึดกับโล่ เมื่อก่อนมันจะเป็นแค่โล่ติดกับแขนเราเฉยๆนะ เอาละ โดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันก็น่าจะยังเหมือนเดิมแหละ สตาร์ทเลยแล้วกันนะ เหมือนตัวเกมเนี่ยจะเพิ่มดันเข้ามาใหม่นะ ไม่รู้ว่าเพิ่มหรือยัง แต่ในดิสเนี่ยเหมือนจะ Snake Peek เหมือนจะเห็น โอ้โห อะไรวะเนี่ย เชี่ยชิบหายละ อ๋อ เป็นการเลือก nerf เหมือนเขาเรียกว่าอะไรว่า debuff เพื่อให้เราได้ XP ที่เยอะขึ้นสินะ Start Dungeon ตอนนี้เรามี XP XP ที่เราจะได้คือคูณ 1 ซึ่งผมได้ดันใหม่พอดีเลยแฮะเชี่ยเจ๋งไปเลยฮะ เอ้ย อันนี้อะไรอะ แย่ เฮ้ย มีแคมป์ไฟ แสดงว่าเราหนาวได้นี่ เราไปอันนี้ก่อน วันนี้ผมมาคนเดียวครับผมว่าเพื่อนไม่ได้มาด้วยเพราะว่ามันเช้าเกิน แย่ละ ตอนมาก็ไม่ได้ดูด้วยว่านี่มันเซิร์ฟอะไรวะ แล้วก็ตัวของ ผมจะบอกว่าตัวของเผ่าบางเผ่าก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะ เพราะว่า โดนลุม เพราะว่าอย่างเช่นเผ่าที่ผมเป็นอ่ะมันคือเผ่าอารักเน่ครับผมอารักเน่จะมี skill เผ่าเข้ามาก็คือการพ่นใยอย่างนี้นะ ซึ่งถ้าศัตรูที่โดนไปเนี่ยศัตรูจะติด เดินไม่ได้ชั่วขณะหนึ่งนะ จากที่เห็นเมื่อกี้ก็คือโดนไปไม่มีตัวไหนขยับเลย โอเค ก็แต่มันผมจำได้ว่ามันกดเลยล็อกโอเค กด เอ๊ะกูจะล็อกตัวนู้น ทำไมมันไปเล็งตัวนั้น โอ้โดนลุม มันบล็อกเรื่อยๆเลย เฮ้ยมอนมีวาร์ปตามด้วยเหรอ เกลียดเงาจังเลยเว้ย โอเคดูสิ ผมจะเพิ่มในตัวนี้แล้วกัน โอเค แคมป์ไฟแคมป์ไฟว่าแต่มันมีแคมป์ไฟไว้ทำไมนะ ก็คือ มันเป็นหิมะเหรอถ้าเราอยู่ คือถ้าเราอยู่นอกหิมะนานๆนี่ไม่นั่งแคมป์ไฟมันจะทำให้เราหนาวใช่ไหม คิดว่าอย่างนั้นนะ เดาไว้ โอ้นี่ห้องบอสแล้วเหรอ เจอห้องบอสไวจัง แสดงว่าต้องไปดูทางอื่นก่อน ผมยังงงๆอยู่แล้วก็ยังเออๆอยู่ด้วยเพราะว่าเพิ่งตื่น และวันนี้ที่ผมบอกว่าผมมาคนเดียวเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดไม่จบนะก็คือคนอื่นยังไม่ตื่นก็เลยได้อัดคนเดียว แล้วไอเราก็เป็นคนรีบอัดซะด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทัน ช่วงนี้นี่งานเยอะมากๆงานคิวมา ตรงนู้นมีศัตรูหนึ่งตัว เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ๊ย ศัตรูประเภทใหม่ ระเบิดตัวเองได้ด้วย ผมอยากรู้ว่ามันบล็อกระเบิดเมื่อกี้ได้ไหมนะ บล็อกไม่ได้ เหมือนจะเป็นศัตรูที่ไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้หรือเปล่านะ อ๋อระเบิดมันบล็อกไม่ได้ โอเคแตกไปแล้ว ตรงนี้มีแคมป์ไฟ นั่งก่อน เมื่อกี้เหมือนไม่จำเป็นต้องจัดการก็ได้นะเพราะว่ามันน่าจะเป็นแค่กับดักเฉยๆนี่แหละ งั้นเราจะไม่เสียเวลาสู้กับมันแล้วกัน เอ๊ะหรือว่าถ้าเราสู้แล้วเราจะได้ของด้วยวะ ไม่รู้ครับลองก่อน นี่ไงได้อะไรมาด้วย โอ้โพชั่น ผมเลือก ผมเลือกบาปที่ทำให้ผม ซื้อของได้ ราคาสูงขึ้นไม่ใช่สูงขึ้นต้องบอกว่าของมันแพงขึ้นดีกว่า นี่ไงได้จริงๆด้วย ได้ออฟ อันนี้แล้วกัน โอเค ผมเป็นสายป้ายพิษนะครับ ชอบป้าย debuff ใส่ แต่ถ้าเจออาเคนเข้าไปแล้วสู้กับ เซเลฟอนนี่ ก็จะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเลือดมันหิวยังเหลืออีกทางหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปนี่หว่า อยู่ตรงนี้ เอ้ยมีคนอยู่ตรงนั้น โอเคไม่เป็นนิดด้วย โอ้ไวมาก อ้าวเฮ้ยทำไมมันชอบวาร์ปอยู่ข้างหลังวะ อันนี้คือเป็นความตั้งใจของเกม skill มันหรือยังไง หลบอีกแล้ว สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ดูคลิปแรกของเกมนี้ของผมเนี่ย มอนในเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะฉลาดหน่อยนะ เรียกง่ายคือมันสามารถทำในสิ่งที่ผู้เล่นทำได้มันก็ทำได้ครับ อ้าวห่วยวนไปนู่นเลย มันมีแอปเปิล ตรงนี้ให้เก็บ อันนี้ก็กีวี นั่งก่อน พอจอสังเกตได้ว่าตอนนี้จอขอบๆมันเริ่มที่จะฟ้าๆแล้วแสดงว่าผมเริ่มหนาวแล้ว โอเคพอนั่งเสร็จปุ๊บก็หายหนาวแล้ว เอา off ก่อน Weapon damage 3% หินลับมีดแบบ copper อันนี้ก็ เจอน้ำพุโอ้โห my god หัวเป็นไร เฉยเลย โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็ได้เวลาไปสู้กับบอสละ ไอ้เหี้ยหลง เพิ่งเดินมาเมื่อกี้แท้ๆหลงได้ยังไงวะ ขอพักหนาวก่อน โอเค นะขอดูบอสหน่อยดิ ผมไม่มั่นใจนะ ไม่ได้เล่นมา 3-4 เดือน ไม่รู้ว่าจะสู้บอสได้เปล่า แต่ถ้าเป็นบอสตัวนี้ก็น่าจะโอเคอยู่แหละ ผมลืมบอกไปว่าดันมันสุ่มบอสในดันก็สุ่มเหมือนกันนะ ก็คือต่อให้มันจะเป็นดันน้ำแข็งเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นบอสของดันน้ำแข็งนะ ตรงนี้เนี่ยที่ผมทำเมื่อกี้อ่ะคือ บอสมันจะไม่ได้รับผลหรือ damage เพราะมันมีเกราะนะ แต่ว่าถ้าคุณเข้าไปตีมันเนี่ย มันจะทำให้ตัวของเกราะมันหายเร็วขึ้นนั่นแหละ ตัวนี้ผมพอจำได้อยู่ เรา ไม่น่าจะสตันบอสได้นะดูทรงแล้ว โอ้โหลืมไปท่านี้มัน ถ้าคุณตีแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยไอตัวโล่นี่มันจะพังแล้วก็มันจะไม่ระเบิดนะนี่มันอันนี้คือ ตามหลักแล้วถ้าคุณไม่ตีเนี่ยมันจะระเบิดนะเมื่อกี้ กระแทกไปกู นี่ปิดฉากด้วยสวยๆ โอเค จบดันในเวลา 11 นาทีเพราะว่ามัวแต่เดินไปนู่นไปนี่ โอ้แล้วนี่ก็น่าจะเป็นดันเลือดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยดันเลือดก็น่าจะถูกรีด่านใหม่ รีแมปใหม่เพราะว่า ตอนที่คลิปแรกมันจะเป็น ดันธรรมดาธรรมดาเลยมีกับดักอีกแล้ว นี่คืออะไรวะ อ๋อกล่อง เฮ้ยมีคนเข้าหลัง บังอาจมากเข้าหลังฉัน โอ้ เมื่อ ตอนง้างเมื่อกี้นี่ให้อารมณ์บอส Dark Souls เลยนะแบบยึกยักจะตีก็ไม่ตีสักที ผมสงสัยว่าพวกมอนพวกนี้เนี่ยมันจะโดน damage กับดักตัวเองได้ไหมนะอุ๊ยเชี่ยมันเอาหัวโขก มาแล้ว อุ้ยโดนไม่ได้เหรอ ขี่กูเกลียดท่าหัวโขกอย่างเลย นี่ <laughs> ให้ลมบอล Dark Souls เลยท่าง้างนั่นน่ะ แม่งง้างกะจังหวะบล็อกไม่ถูก <laughs> โอ้ยไอ้ขี้มันเอาหัวโขกอีกแล้ว ถ้าหัวโขกมึงนี่ มันเกินจะเยียวยา มีตัวเดียว นั่นนี่คือน้ำพุอีกแล้ว เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ยมึงวับกูมาอย่างนี้เลย เกือบไม่มีชีวิตอยู่ อ้าวแล้วกูเป็นอะไรวะเมื่อกี้ ไอ้ห่าเกือบตายฟรีละ ไม่ HP Arcane Dust ผมเล่นไม่เป็น ต้องให้คนอื่นมาสอนไกด์ให้ก่อนผมเล่นไม่เป็น Arcane เวท Arcane ในเกมนี้ผม ใช้ไม่เป็นรู้แค่ว่ามันต้องไปผสมนู่นผสมนี่ เอาละ ดันเลือดอันนี้คือเมื่อก่อนอันนี้มันดีกว่าเมื่อก่อนมันสว่างนะเมื่อก่อนมันมืดโคตรมืดเลยดันเลือดเนี่ยดันเลือดมันเป็นอะไรที่มืดมาก ถ้าเอาเป็นอาวุธเร็วเนี่ยก็จะได้เปรียบกว่าอาวุธหนักหน่อยนะเพราะว่ามันช้า แต่ด้วยความที่มันเป็นอาวุธใหญ่อะมันตีเราไม่กี่ทีเราก็เจ็บมากๆเลยล่ะ ดูสิโอ้โห ปรับมามันเหมือนอันตรายกว่าเดิม อันนี้เป็นยาบัฟ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ สู้กันได้ถูกที่จัง ผมอยากรู้ว่าถ้ามันกิ้งตกลงไปเองเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะ ตาย อันนี้อะไรอะ แวมไพร์เหรอ ไอห้องอย่างนี้นี่เยอะซะด้วยนะแล้วก็ ผมจะรีบจบเกมแล้วกันเดี๋ยวช้าเกิน อ้าว เฮ้ยตีสิวะ เฮ้ย ตีสิ อะไร เอ๊ะทำไมมันไม่ตีผมนะ อยู่รอก็เสียเวลาละ มอนเป็นเอ๋ออะไรกันนะ อันนี้พีซ ตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะผมจะไม่อยู่นานแล้วกัน ตรงนี้มีมอน โอ้ธาตุดิน เฮ้ยที่มันเล่นระดับกับกูแล้ว อาร์เมอร์ เกาะ <coughs> มีเลือดเยอะแค่ไหนถ้าไม่มีเกาะนี่ก็บาง โอ้ธนูไอ้เหี้ยผมจะบอกเลยนะว่าไอ้พวกเอ็นพวกมอนที่ถือธนูแบบนี้เนี่ยแม่งน่ารำคาญเพราะมันยิงธนูได้ไม่เหมือนผู้เล่น อันนี้น่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำระหว่างมอน ธนูกับไอ้นี่ โอ้ยเชี่ยมันอะไรเนี่ย ทำไมมอนมันดูแบบเออไงก็ไม่รู้เลย เอ๊ะ แล้วถ้านี่ไม่ใช่ห้องบอสแล้วมันต้องไปไหนต่อวะเนี่ย มีเราข้ามตรงไหนมานะ แล้วก็ทางยาวซะด้วยนะประเด็น อ๋อ มันมีอีกฝั่งหนึ่งนี่นา ใช่ไหม หรือเปล่าวะ โอ้ยเกือบมองไม่เห็นละ มัวแต่ดูแผนที่ข้างบน ใช่ผมข้ามประตูบอสมา แสดงว่าเจอบอสนานละ เปิดได้ละ อุ้ย อุ้ยอะไรวะเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยโอ้ โอเค แสดงว่าตกไปไม่ตายแต่ถ้าจะเสียเลือดอยู่ นี่ตัวอะไรอ่ะมันโคตรเท่เลยอ่ะ ชื่อโมเดลโคตรเท่ตัวนี้ แต่มันเท่แต่มันไม่ทำหาเลยเลยวะเนี่ย โอ้ดันเลือดโคตรนาน มาทำให้กูผูกพันกับเกมมากขึ้นอ่ะ โอ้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  ถ้าหากผมเงียบเนี่ยก็ไม่ต้องแบบอันนี้นะเพราะว่า เล่นเกมแบบเนี้ยแล้วระบบเกมมันเป็นแบบมันมี permadeath ด้วยไง ไอเกมนี้นี่ถ้าพลาดมามันตายแล้วตายเลยนะผมก็เลยแบบ จริงจังเล่นนิดนึง อุ๊ย ไอ้บ้านี่อีกแล้วเหรอ เลือดเลือด เฮ้ย ห้าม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  ใดๆก็ตามที่เจ้าทำอยู่นั้นห้ามสิ่งนั้นห้ามเสีย ห้าม ตายซะ What the เมื่อกี้อะไรอ่ะ นั่นไงเจอแล้วห้องบอส เดี๋ยวผม เตรียมของกินแป๊บ เพราะว่าการที่เราสู้กับบอสแบบเนี้ยไอ้บอสตัวเมื่อกี้มันง่ายไงแต่ ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะเจอตัวอะไรถ้าเจอตัวยากก็อาจจะยาก ตัวเดิมเลย ทำไมกันนะชีวิตฉันถึงเจอแค่นายคนเดียว โอเคเรียบร้อย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผมพอดีว่าถ้าคลิปนี้มันไม่ได้ entertain อะไรนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันไม่น่าจะเป็นเกมสายแนวนั้นแต่ถ้าเล่นกับเพื่อน มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ เอาเป็นว่าภายในวันนี้เนี่ยสำหรับ Absolvement ที่กลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับคลิปต่อไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะไปละ